I T Corner.
สนับสนุนรายการโดย
สถาบันภาษา มุ่งพัฒนาศักยภาพด้านภาษาต่างประเทศให้แก่นักศึกษา บุคลากรวิทยา ศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ดำเนินการจัดอบรมอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมพึงพอใจ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ บริการฝึกอบรม บริการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ รถห้องเรียนคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ นำความรู้สู่ชุมชน e-testing มิติใหม่ทางการสอบที่ทันสมัย ดับเบิลยู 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 ดอท อีเทสติ้ง ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ IT Corner ค่ะ หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ กับสลินีคาเมืองมูล ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง ไอ ยู ที วี ค่ะ กับเรื่องราวที่น่าสนใจตลอดรายการเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีอะไรที่น่าสนใจอีกสักครู่หนึ่งติดตามชมแล้วกันค่ะ
เมื่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศ มีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สถาบันคอมพิวเตอร์จึงมีความมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนมหาวิทยาลัย ให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และในวันนี้ค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรเอื้อนปิ่นเงิน มาพูดคุยเกี่ยวกับ ไอ ที ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
อันนี้เราเราตระหนักนะครับว่าสถาบันบริการคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็น หน่วยงานบริการทางด้าน ไอ ที เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยก็คือว่าเราจะต้องจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานที่เราเรียก Infrastructure เนี่ยครับทางด้าน ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครือข่ายหรือบุคลากรก็ตาม โดยเรามีแนวคิดว่า โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้จะต้องมีความทันสมัยนะครับแต่ทันสมัยในลักษณะพอเพียงกับสถานภาพของมหาวิทยาลัยและของประเทศชาติ คือไม่มีอะไรที่ทันสมัยเกินกว่าที่เราจะใช้ได้ถึงนะครับ คือมีแล้วต้องพอเพียง อันที่สอง อีกอันหนึ่งที่ผมเน้นมากๆก็คือว่าเราจะต้องพัฒนาบุคลากรของสถาบันนะครับ เพราะว่าบุคลากรของเรานี่จะต้องมีความรู้เท่าทันทางด้าน ไอ ที เทคโนโลยี ไอ ที ก้าวไปเร็วนะครับ ในแต่ละวันมันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น คนของเราก็จะต้องได้รับการอบรม ได้รับการส่งไปดูงานดูอะไรก็ตามเพื่อจะได้พัฒนาความรู้ให้ทันกับ ไอ ที จะได้ใช้ ไอ ที ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คราวนี้ข้อที่สามเมื่อบุคลากรของเรามีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ย ก็จะต้องทำให้ผู้ใช้งานก็คือบุคลากรของมหาวิทยาลัยนักศึกษาของเรานะครับได้มีความรู้เท่าทัน ไอ ที ด้วยเช่นเดียวกันเพราะถ้าเกิดเราไปอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่ผู้ใช้เราไปไม่ทัน การใช้ประโยชน์จาก ไอ ที จากระบบที่เราทำอยู่ก็ จะได้ประโยชน์น้อยนะครับและนโยบายอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับว่า เราต้องตระหนักถึงความต้องการของผู้ใช้ในการที่เราจะพัฒนาระบบหรือพัฒนาสิ่งใดขึ้นมาก็ตามเราไม่ได้ทำตามใจของเราว่าเราอยากไม่ได้พัฒนาด้วยความอยากแต่ตามความต้องการของมหาวิทยาลัยอันนี้เป็นนะครับสี่ข้อใหญ่ๆที่เป็นนโยบาย จริงๆแล้วเนี่ยสถาบันเรากำเนิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับสมัยเริ่มต้นตอนนั้นเรายังยังทำกันอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ยังไม่มีการต่อเชื่อมเครือข่ายใดๆคราวนี้หลังจากที่เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมาและมหาวิทยาลัยของเราก็เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างมากเนี่ยทางผู้บริหารของสถาบัน ที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับ ท่านก็ได้ทำเกี่ยวกับสร้างเครือข่ายภายในมหาวิทยาลัยเป็นเครือข่ายใยแก้วนำแสงเป็น fiber optic นะครับที่เชื่อมต่ออาคารต่างๆของมหาวิทยาลัยซึ่งทำให้สามารถให้บริการทางด้านการเรียนการสอนและการบริหารจัดการต่างๆได้ในปัจจุบันที่มีนะครับอีกอันหนึ่งที่ท่านได้ทำเอาไว้ก็คือว่าเกี่ยวกับ ตัวเป็น network เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีสายเชื่อมเขาเรียกเป็น Wi-Fi นะครับในมหาวิทยาลัยที่หัวหมากของเราในปัจจุบัน มี Wi-Fi ติดตั้งอยู่ทั่วทุกแห่งแต่นะครับทุกที่คืออยู่จุดไหนของมหาวิทยาลัยก็สามารถท่านสามารถถือโน้ตบุ๊กเข้ามาแล้วก็สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตหรือผ่านเครือข่ายของมหาวิทยาลัยได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ จะทำต่อใน วิทยาบริการสาขาในต่างจังหวัดของเรานะครับบริการต่างๆบริการอะไรก็ตามที่มีอยู่ที่มหาลัยที่หัวหมาก สิ่งเหล่านี้ก็จะไปนำไปสู่ที่ วิทยาบริการของเราด้วยครับอีกอันหนึ่งที่เรามีก็คือว่า เรามีโครงข่ายไปยังสาขาต่างจังหวัดไปยังต่างประเทศนะครับวิทยาบริการ ยี่สิบ กว่าแห่งที่เรามีอยู่ในประเทศนี้นะครับเรามีโครงข่ายเชื่อมต่อซึ่งสามารถใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนระบบสองทางหรือสามารถใช้ในการสมัครในการสอบอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นบริการที่มหาวิทยาลัยได้กระทำให้กับนักศึกษาตามวิทยาบริการ และอีกอันหนึ่งที่ที่ผมเห็นนะครับที่เราทำกันมาตลอดก็คือว่าระบบการประมวลผลของเราที่นี่ทันสมัยมากนะครับทำกันมานานแล้วกล่าวได้ว่าตั้งแต่เริ่มตั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานั่นก็คือระบบการตรวจข้อสอบและการประเมินผลตรงนี้เราเราให้บริการกับอาจารย์ผู้สอนแล้วก็หน่วยงานภายนอกที่มีการสอบคัดเลือกต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานหลักๆของประเทศ หน่วยงานทางด้านทหารทางตำรวจ หรือแม้แต่เอกชนก็มาใช้บริการของเรานะครับ อันนี้ก็ต้องยึดถึงปรัชญาของมหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยปรัชญาหลักก็คือว่าหนึ่งเป็นตลาดวิชา แล้วให้โอกาสกับคนไทยทุกคน หรือคนใครก็ตามที่อยากจะเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงต้องได้เรียน เพราะฉะนั้นนโยบายหรือแนวคิดที่เราจะต้องทำกันต่อไปในอนาคต ซึ่งตอนนี้ก็ทำไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือว่าบุคคลที่ต้องการเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง สามารถเรียนจากที่ไหนก็ได้นะครับ anywhere สามารถเรียนจากที่ไหนก็ได้ สามารถเรียน เวลาไหนก็ได้ นะครับ กลางคืนนอนไม่หลับ นึกอยากจะเรียนอ่านหนังสือกับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็สามารถที่จะ อ่านหนังสือจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ สามารถเรียนได้ทุกเวลาทุกสถานที่นะครับ และอีกอันก็คือทุกคน anyone anywhere anytime anyone ใครๆก็สามารถที่จะเรียนรามคำแหงได้ สุดท้ายก็คือว่า any format อันนี้ก็สำคัญเรามักไม่ค่อยได้พูดถึงกันนะครับ ถ้าเผื่อเราต้องคำนึงถึงคำว่า anyone เนี่ยคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่มี สายตาที่จะมองเห็นได้ บางคนก็ไม่สามารถที่จะฟังเสียงได้ เพราะฉะนั้นไอ้สื่อการสอนของมหาวิทยาลัยจะต้องอยู่ในรูปของสารสนเทศที่สามารถที่จะตอบสนองกับ บุคคลได้ทุกรูปแบบ นั่นก็คือ format ใดก็ได้ ถ้าคนสมมุตินะครับ คนตาบอดอ่านไม่ได้ เราก็ต้องให้เขาได้ยินเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีสื่อเสียง ในขณะเดียวกันถ้าคนหูหนวกนะครับ เราก็ต้องมีสื่อทางสายตา หรือสื่ออย่างอื่นที่จะทำให้คนที่ไม่สามารถได้ยินสามารถใช้ได้ คนที่กำลังขับรถก็สามารถเรียนกับรามคำแหงได้ เดินบนถนนก็สามารถเรียนกับรามคำแหงได้นะครับ อาจจะอยู่ในรูปของ audio เอ็ม พี สาม อะไรประเภทนี้นะครับ แทนที่จะ ใส่หูฟังเพลง ก็ใส่หูฟังเนื้อหาบทเรียนของมหาวิทยาลัย พวกนี้เป็นเรื่องของ ไอ ที ทั้งสิ้นที่จะต้องตอบสนอง แล้วก็ให้โอกาสกับนักศึกษา แล้วก็คนไทยทุกคนนะครับ เป็นบริการจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
เริ่มต้นกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในช่วงแรกค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ มาติดตามสาระน่ารู้ในรายการกันต่อนะคะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ค่ะ เรามีสิ่งที่น่าสนใจติดตามกันได้เลยค่ะ
I T Corner.
มีอะไรดีๆให้ทำกว่านี้เยอะ เข้าใจยัง
พระอาทิตย์ลดความร้อนได้ไหม โลกร้อนหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเราซะหน่อย มนุษย์ต่างหากที่ทิ้งขยะ ปล่อยควันพิษ ตัดไม้ทำลายป่า
จะหยุดภาวะโลกร้อนได้ก็อยู่ที่การร่วมมือร่วมใจของมนุษย์ทุกคน
I T Corner.
กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของ IT Corner นะคะ หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
ครับในตอนที่สองนี้เนี่ยนะฮะก็จะพาท่านผู้ชมเข้าสู่การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัย ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยมาใช้ในการให้บริการนักศึกษามากน้อยเพียงใด ถ้าเรามองย้อนกลับสักนิดหนึ่งว่าในยุคที่กระแสโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั้นเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นตัวขับเคลื่อนให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอด แล้วก็พัฒนาให้ระบบการปฏิบัติราชการหรือในเรื่องของธุรกิจนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพและก็เกิดประสิทธิผล เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งรามคำแหงจะขอแนะนำก็คือตั้งแต่นักศึกษาสมัครเข้าเป็นนักศึกษารามคำแหงนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยใช้เทคโนโลยีหลายรูปแบบนะฮะรูปแบบแรกก็คือนักศึกษาสามารถที่จะสมัครผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ และในการรับสมัครนั้นเนี่ยนักศึกษาก็สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตร credit card ได้ นั่นแสดงว่านักศึกษาสามารถใช้เทคโนโลยีในการสมัครเป็นนักศึกษารามคำแหงได้ อีกลักษณะหนึ่งก็คือนักศึกษาสามารถที่จะมาสมัครที่มหาวิทยาลัย โดยท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์คิมชัยแสนสุขท่านก็ มีนโยบายในเรื่องของ super service ในการให้บริการการรับสมัครนักศึกษาที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ท่านก็เป็นนักศึกษาของรามคำแหงได้ นั่นคือในเรื่องของระบบการสมัครเป็นนักศึกษารามคำแหง มหาวิทยาลัยได้นำเทคโนโลยีมาใช้ อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของรูปแบบการลงทะเบียน นักศึกษาสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้จากทุกที่นะฮะทั้งในและต่างประเทศ ในขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยมีระบบการลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์พื้นฐานจากที่บ้านนะฮะท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์พื้นฐานได้ ในรูปแบบที่สามมหาวิทยาลัยมีการนำระบบ เอส เอ็ม เอส มาใช้ในการลงทะเบียน ซึ่งในการลงทะเบียนนั้นเนี่ยมีการตรวจสอบกระบวนวิชาปิดเปิด ซึ่งเชื่อมฐานข้อมูลกับมหาวิทยาลัย และทั้งสามระบบนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อมีการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามีสายใยแก้วนำแสงเชื่อมโยงกับธนาคาร เพราะฉะนั้นจะมีการตัดเงินค่าลงทะเบียนเลย นักศึกษาไม่จำเป็นต้องไปที่แบงค์เพื่อที่จะชำระค่าลงทะเบียน และในระบบที่นักศึกษามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยและอยากจะลงทะเบียนที่มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยนะฮะเรามีระบบการลงทะเบียนที่เราเรียกว่าระบบลงทะเบียนแบบออนไลน์ วันหนึ่งเนี่ยนะฮะเราสามารถรับนักศึกษาลงทะเบียนเนี่ยวันหนึ่งประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ขอให้นักศึกษาสบายใจ และเป็นระบบที่เชื่อว่าเร็วที่สุดในโลกครับแต่ละคนใช้เวลาลงทะเบียนประมาณ สิบห้า วินาทีเสร็จเรียบร้อยนั่นแสดงว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นเนี่ยมาเสริมสร้างประสิทธิภาพในการให้บริการกับนักศึกษาในเรื่องของการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยประยุกต์เทคโนโลยีสารสนเทศในทุกรูปแบบที่จะเข้าถึงนักศึกษาโดยให้นักศึกษาสามารถเลือกเรียนจากที่ไหนก็ได้ รูปแบบการเรียนแบบแรกนั้นก็คือเรียนแบบห้องเรียนนะฮะนักศึกษาสามารถเข้าห้องเรียนหรือชั้นเรียนที่มหาวิทยาลัยกำหนดได้ตามตารางบรรยายในรูปแบบที่สองนักศึกษาสามารถที่จะฟังคำบรรยายสดจากห้องเรียนที่เราเรียกว่า Cyber Classroom ในแต่ละวันมหาวิทยาลัยมีการถ่ายทอดการบรรยายสดจากห้องเรียนเนี่ยไปบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจำนวนมากนะจำนวนหลายวิชาเพราะฉะนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งที่นักศึกษาสามารถที่จะเรียนได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ นักศึกษานะฮะไม่มีเวลาตรงกับที่มหาวิทยาลัยมีการบรรยายสดนักศึกษาสามารถที่จะนะฮะเข้ามาเรียนในวันรุ่งขึ้นด้วยระบบ Course on Demand นั่นหมายถึงว่าระบบ Course on Demand นั้นจะเก็บกระบวนวิชาต่างๆไว้ในระบบคอมพิวเตอร์นักศึกษาสามารถเลือกเรียนแต่ละกระบวนวิชาเลือกเรียนแต่ละชั่วโมงในการบรรยายของอาจารย์ได้นั่นหมายถึงว่านักศึกษาสามารถทบทวนได้ตลอดเวลาเท่าที่นักศึกษาต้องการอีกระบบหนึ่งเป็นระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่า e-book ตำรารามคำแหง สองพัน กว่ากระบวนวิชาเก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ นักศึกษาสามารถที่จะอ่านสามารถที่จะศึกษากระบวนวิชาต่างๆล่วงหน้าได้ ก่อนที่จะลงทะเบียนเพราะตำราของรามคำแหงอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ที่เราเรียก e-book ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ e-learning มหาวิทยาลัยมีการจัดทำบทเรียนที่เราเรียก e-learning ก็คือ สามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามเวลาที่ต้องการเช่นกัน ในลักษณะการเรียนการสอนปัจจุบันนั้น เทคโนโลยีได้เข้าถึงตัวนักศึกษานั่นหมายถึงว่านักศึกษาที่ใช้ระบบมือถือหรือโทรศัพท์มือถือนักศึกษาสามารถที่จะดาวน์โหลดกระบวนวิชาต่างๆจากระบบอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยเข้าไปไว้ในมือถือได้โดยใช้ช่องที่เป็น ดับเบิลยู เอ็ม วี นะฮะแล้วก็โหลดเข้าไปในโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะนำบทเรียนจากมือถือนั้นเนี่ยเรียนบนโทรศัพท์มือถือที่ไหนก็ได้อีกลักษณะหนึ่งถ้านักศึกษามี เอ็ม พี สาม นักศึกษาก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเสียงการบรรยายเนี่ยไว้ในโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม สะดวกในการเรียนการสอนทุกที่สิ่งหนึ่งซึ่งมหาวิทยาลัย คิดตลอดเวลาว่าบทเรียนจะต้องเข้าถึงนักศึกษาในทุกที่ทุกคนทุกเวลา มหาวิทยาลัยได้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนในทุกรูปแบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา เรายังสามารถที่จะบรรยายสดจากห้องเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นสื่อที่มหาวิทยาลัยใช้ อีกช่องทางหนึ่งมหาวิทยาลัยมีในเรื่องของวิทยุและทีวีอินเทอร์เน็ต ก็เป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลให้นักศึกษาทราบว่าณวันนี้เนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะใช้ช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารจากมหาวิทยาลัยในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น ทีวีอินเทอร์เน็ต วิทยุอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งทีวีดาวเทียมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของมหาวิทยาลัย นักศึกษาได้โปรดติดตามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในการเจาะลึกเข้าสู่ระบบทุกระบบ เพื่อให้นักศึกษาสามารถที่จะใช้อย่างมีประสิทธิภาพ โปรดติดตาม IT Corner ถัดไปครับ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในช่วงที่สองค่ะ แต่รายการยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงค่ะช่วงหน้าเรามาติดตามสาระน่ารู้ในช่วง ไอ ที Tip ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเลยค่ะ
ไอ ที Corner
เมื่อไหร่เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีซักที
คุณลองยิ้มดูสิ
คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่
รอยยิ้มทำให้ชีวิตเปลี่ยน ฮัลโหล เออ
สามัคคีไม่ต้องมีใครสั่งเพื่อ
เออ คนสมัยเนี่ยไม่รู้จักประหยัดพลังงานไฟฟ้ากันซะบ้างเลย ประเทศชาติต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากนะ เลิกซะนะ พฤติกรรมแย่ๆเหล่านี้
เลิกบุหรี่วันนี้ เริ่มต้นที่ตัวคุณ
จิตสำนึกอยู่ที่ไหน ดู เล่นกัน นั่น มักง่ายอีก มีความเกรงใจกันมั้งไหม คุณชอบไหมสายตาแบบนี้ มีจิตสำนึกกันสักนิดเถอะครับ
พระอาทิตย์ลดความร้อนได้ไหม โลกร้อนหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเราซะหน่อย มนุษย์ต่างหากที่ทิ้งขยะ ปล่อยควันพิษ ตัดไม้ทำลายป่า
จะหยุดภาวะโลกร้อนได้ก็อยู่ที่การร่วมมือร่วมใจของมนุษย์ทุกคน
คนสมัยนี้ไม่รู้จักมีมารยาทกันบ้างเลยหรือไงเนี่ย
ไอ ที Corner
สนับสนุนรายการโดย
ผลิตสิ่งพิมพ์มาตรฐานเพื่อบริการนักศึกษาและประชาชน
ข่าวราม สื่อกลางระหว่างมหาวิทยาลัยกับนักศึกษา สนับสนุนการศึกษา สร้างสรรค์บริการ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ บริหารอย่างมีระบบ ก้าวทันเทคโนโลยี สุขภาพดีที่ฝ้ายคำฟิตเนส เปิดบริการตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อย่าลืมดูแลสุขภาพคุณด้วยนะคะ น้ำดื่มศิลา ผ่านกรรมวิธี Reverse Osmosis โอโซน และอุลตราไวโอเลต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วง ไอ ที Tip ค่ะ จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวหลากหลายด้าน ไอ ที เลยค่ะ เช่น สาระความรู้ กฎหมาย คำศัพท์ค่ะ และวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไอ ที Tip วันนี้นะครับจะนำเสนอนะฮะวิธีการในการสืบค้นข้อมูลทางด้านการศึกษานะครับบนเว็บไซต์ Google นะฮะ ปัจจุบันนะครับ Google นะฮะถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการค้นหาตัวข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะครับแต่เนื่องจากนะครับการค้นหาข้อมูลบน Google เนี่ยนะครับจะได้ตัวเนื้อหานะครับมากเกินไปนะครับแต่บางครั้งเราต้องการนะครับเนื้อหาที่นะครับเฉพาะด้านเฉพาะเจาะจงลงไปนะครับทาง Google เองนะครับได้ตามเตรียมเครื่องมือเหล่านี้ไว้ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้นะครับมักจะไม่เปิดเผยนะครับให้บุคคลทั่วไปทราบนะครับเพราะฉะนั้น ไอ ที Tip วันนี้นะครับจะนำเสนอเครื่องมือนะฮะที่นะครับใช้ในการสืบค้นนะครับทางด้านการศึกษาโดยตรงนะครับ อันแรกก่อนเลยนะครับก็คือการสืบค้นนะครับเกี่ยวกับคำถามคำตอบทางวิชาการ ซึ่งบริการตรงนี้นะครับ Google เตรียมไว้สำหรับนะครับนักศึกษานะครับหรือว่านักวิชาการนะครับที่ต้องการนะครับหัวเรื่องนะครับในการทำวิทยานิพนธ์สารนิพนธ์ต่างๆนะครับ ในการใช้บริการเหล่านี้นะครับ Google ได้เตรียมนะฮะไอ้ตัว เครื่องมือบริการนะครับเราสามารถเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์นะครับ answer นะครับ google dot com นะครับ ซึ่งที่ตัวเว็บไซต์นะครับ answer dot google dot com นะครับ หลังจากที่เรานะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับ Google นะครับจะแสดงนะครับตัวรายละเอียดเกี่ยวกับคำถามคำตอบนะครับโดยแบ่งหมวดหมู่นะครับเป็นทั้งหมดนะฮะสิบหมวดหมู่นะครับ เราสนใจนะครับคำถามคำตอบในเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับสามารถคลิกไปที่หมวดหมู่นั้นได้นะครับ เช่นนะฮะเราต้องการนะครับ ดูคำถามคำตอบนะครับ เกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์ ก็สามารถคลิกนะครับที่ตัวลิงก์คอมพิวเตอร์ได้นะครับ พอเราไปที่ตัวนะครับหมวดหมู่คอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะครับ จะมีนะครับหมวดหมู่ย่อยนะครับลงไปอีกนะครับ เช่นต้องการดูเกี่ยวกับทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ ก็คลิกที่ตัวรายการซอฟต์แวร์ จากนั้นนะครับจะมีตัวหัวเรื่องนะครับคำถามคำตอบที่มีผู้ถามผู้ตอบตอบไว้แล้วนะครับ เราสามารถนะครับเปิดอ่านขึ้นมาดูนะครับ เพื่อนะฮะ ดูว่านะครับคำถามเหล่านั้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาตอบนะครับคำถามนะครับอย่างไรไปบ้างนะฮะซึ่งบริการนี้นะครับมีประโยชน์มากนะครับสำหรับนะครับนักศึกษานะครับ หรือว่านักวิชา